ย้อนมาทางตอนใต้ของเชียงใหม่กันบ้าง เส้นทางการศึกษาธรรมชาติกิ่วแม่ปานนะครับบนยอดดอยอินทนนท์ของจังหวัดเชียงใหม่สวยสุดขอบฟ้าเลยนะครับบอกเลยนะวันนี้นักท่องเที่ยวต่างตื่นเต้น ยืนที่เดียวนะครับมีเส้นแบ่งเขตนะครับข้างหนึ่งมีแสงแดดอีกข้างหนึ่งมีร่มเงาสวยงามเช้านี้อุณหภูมิอยู่ที่ 4 องศาเซลเซียสครับ แหมสวยเนาะนะฮะนี่เลยครับคุณผู้ชมครับบรรยากาศในช่วงวันหยุดนะครับยังคงมีนักท่องเที่ยวเดินทางขึ้นไปสัมผัสและก็โต้ลมหนาวบนยอดดอยอินทนนท์ที่อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่นะฮะ โดยเฉพาะเส้นทางศึกษาธรรมชาติกิ่วแม่ปานครับนักท่องเที่ยวนี่นะฮะก็ต้องไปรอคิวตั้งแต่เช้ามืดเพื่อเข้าชม ซึ่งเช้านี้นะครับอุณหภูมิวัดได้แค่ 4 องศาเซลเซียสนะครับแต่ทัศนียภาพยังคงสวยงาม โดยเฉพาะจุดที่พบนะฮะก็เป็นเส้นแบ่งเขตข้างหนึ่งมีแสงแดดอีกข้างหนึ่งมีร่มเงาไปยืนถ่ายภาพสุดงดงามครับแล้วก็แปลกตาด้วยนี่แบบนี้เลยนะฮะข้างหนึ่งมีแดดข้างหนึ่งมีร่มเงานะครับนักท่องเที่ยวก็พบเห็นเป็นครั้งแรกนะครับตื่นเต้นและก็สวยงามแปลกตาแทบไม่เคยเห็นมาก่อนด้วยครับ
ใช่แล้วค่ะ และที่บริเวณจุดชมวิวนะคะ ก็คุ้มค่ามากแม้ว่าจะเดินมาไกล พอเห็นถึงจุดชมวิวเนี่ยก็จะหายเหนื่อยขึ้นมาทันทีค่ะ จะได้เห็นทะเลหมอกที่งดงามกลางหุบเขาฝั่งของอำเภอแม่แจ่ม และมองเห็นขุนเขาสลับซับซ้อน และทุ่งหญ้าค่ะ เมื่อเดินบนสันเขาก็เหมือนอยู่บนขอบโลกเลยนะคะทำให้นักท่องเที่ยวนิยมมาเดินธรรมชาติและวิวทิวทัศน์ที่สวยงามแปลกตาค่ะ
โอ้โหบรรยากาศรถแล้วก็คนเยอะมากนะฮะขนาดในช่วงนี้ยังเป็นช่วงต้นๆนะ นะฮะคุณผู้ชมครับส่วนจุดชมวิวกิ่วแม่ปานหลักกิโลเมตรที่ 42 นะฮะแล้วก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยครับนักท่องเที่ยวก็แน่นมากลานจอดรถเต็มนักท่องเที่ยวไปยืนรอชมพระอาทิตย์ขึ้นจนเต็มแนวถนนทั้งสองด้านนะฮะบางคนเนี่ยบอกว่าคนหน้าบังนะฮะเลยไปยืนบนหลังคารถเลยนะฮะมุมพิเศษเลยเด่นกว่าใครและก็เห็นชัดกว่าใครนะครับเพื่อที่จะถ่ายภาพมุมสูงและก็ทิวทัศน์ก็สวยงามไม่ซ้ำกันในแต่ละวันครับจำนวนนักท่องเที่ยวนะครับเพิ่มขึ้นมากเรื่อยๆซึ่งก็อย่างที่บอกนะฮะก็เป็นช่วงวันหยุดเนี่ยอย่างรถแดงเนี่ยมีขาตั้งกล้องแสดงว่าต้องมีคนไปจับจองพื้นที่บนหลังคารถแดงถ่ายมุมนี้นี่ไม่มีใครเหมือนและไม่มีใครบัง
ค่ะ ไม่มีใครบัง ใช่
นะฮะ
ค่ะ
ก็